มือแม่ทัพสั่นเมื่อต้องกดเบอร์โทรศัพท์ไป เสียงปลายสายคือครอบครัวที่รอด้วยความห่วงใย ลูกท่านจากไปแล้วในสนามรบ คำสั้นๆเหมือนคมดาบแทงหัวใจแม่ทัพเองให้เลือดริน ไหล ไม่มีแม่ทัพคนไหนอยากเห็นลูกน้องตาย แต่หากศักดิ์ศรีแผ่นดินเรียกหา จะถอยได้อย่างไร เขาพระวิหารภูมาคือคือศักดิ์ศรีคนไทย ถ้าไม่ใช่ลูกน้องข้าก็พร้อมพลีชีพแทนได้